ใส่ท่านี้ล็อกอืมอยู่ท่านี้
อ๋อแค่ล็อกล็อกแค่นี้ใช่ไหมแล้วอันนี้อันลงไงอ่ะ
ใช่แล้ว ครับคว่ำมาปั๊บดันเข้าไป
อ๋อ แค่มันอยู่อยู่ไอ้นี่เฉยๆใช่ไหม
อันนี้มันจะมีล็อกของมัน
อ๋ออ๋อมันมีน็อตปะหรืออ๋อแค่นี้เองเหรอ
ท่านี้ ใช่แล้ว
อ๋อ ตูดมันอย่างนี้ใช่ไหมโอเครู้เรื่อง
โอเคพอ
อ่าโอเค โอเค แล้วก็
มานี่ นี่นะ ล็อกนอกขายนี่มาแล้วใส่ร้อยเข้าไปสองข้างเลย
ประกอบเลยพี่ยาวไป
เนี่ย เอาเลยอ่ะ
เอาเลย ประกอบเลย
ช่วยกันดิ
เฮ้ยได้
เออเอาเตอะช่วยช่วย
ได้เดี๋ยวต้องช่วยเขาประกอบ
เออเดี๋ยวเราพี่เต้ยพี่เขาจะได้กลับบ้าน
ล็อกล้อหน้า
ไม่ไม่ต้องขายเอาหมด
นี่ถ้าตัวเองไปติดสี่ตัวนี่สองวันไหม
วันเดียว
จริงเหรอ แค่ใส่
ไม่ต้องใส่หรอก
แค่ใส่น็อตนี่ก็ลำบากแล้วนะ
ถ้ามันยกขึ้นแล้วมันจะไขง่าย เอาไว้เอาเหวี่ยงเอาเหวี่ยงไม่มีอ่ะเหวี่ยงมีปะ
โรงเรียนมี
หกเหลี่ยม พี่เต้ยไปเอามาให้พี่ก็หน่อย
เบอร์สี่
ไม่
ไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่ใช้
เฮ้ยล็อกล้อครับ
อ๋อล็อกล้อแน่นแล้วใช่ไหมอันเนี้ย
สวยงามเลยอ่ะ
ไม่แน่หรอกผมใส่ไปเฉย
สวยดี
อันนี้จะเป็น limit
ไว้ทำอะไรอ่ะ
ไว้เวลาเราขึ้นขึ้นสุดมันจะตัด
อ่า
ตัดระบบ
แล้วจะใส่ตอนไหนอะ
เราจะใส่ช่วงนี้เราต้องยกลิฟต์ขึ้นมาก่อน ใส่ไว้ข้างในนี่ครับท่านี้
อ๋อ แล้วตัวเองจะทำให้พี่ป่ะเนี่ยมันเนี้ย
ก็ต้องประกอบ
มันไม่มีน้ำมัน
อ๋อ ไม่มีน้ำมันสบายแล้ว
ใช่แล้ว
ตรงนี้คือรูใส่น้ำมันเนาะ
ใช่ครับ ประมาณสองลิตรครึ่งถึงสามลิตร
สองลิตรถึงสามลิตร โอเคสองลิตรครึ่งถึงสามลิตร
ตัวนี้
อันนี้ อันนี้ขั้วขั้วบวกขั้วลบมันก็
อันนี้
สีตามสีใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นสายปลดล็อก อันนี้จะเป็นสาย limit
ไหนไหนสาย limit
นี่ครับ
ก็คือใส่ตามสี
อ่า
ตามสีไหนไหนสีเอาเอาเอามือตัวเองออก
ตามสีก็คือ เนี่ย สีสีแดงใช่ไหม สีแดงก็ใส่สีแดง
ใช่ มันจะมีนี่อัน
มันจะ
แต่มัน
ด้าน
มีตามสี
มีสี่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 เส้นนะแล้วอีกสองเส้นอยู่ไหน
ใช่
อยู่นี่
ไม่อีกสองเส้นนี้มันเป็นสีดำนะ
ได้เส้นไหนก็ได้ คือสาย limit
ไฟ limit ก็เป็นเป็นแบบไหน
อ๋อ
ไว้
ก็
คือ
ใช้
limit อ่ะคือ
คือคือมันไม่
ก็คือ
ว่ามัน
จำเป็นต้องเป็น
ว่า
มันจะอ้าอยู่
สีเหรอ
อ่ะ
ถ้ามันมันมันไปมันไปชนกันเมื่อไหร่ปุ๊บ
อ่ะ
มันจะตัด
อ่ะ อ๋อ
หรือว่าเหมือนสวิตช์หนึ่งหนึ่งตัว
เอาเอาง่ายๆมันเป็นสวิตช์ไว้ตัด
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เรายังใส่
โอเค
limit ไม่ได้
อ่า
พี่อย่าสายไฟแหย่เข้าไป ให้มันชนกัน
อ๋อ
แล้วก็
แล้วเอาสีขาวออกไหม สีขาวต้องเอาออกไหมปอก
ไม่ต้องครับ เพราะมันจะเป็นฉนวนหุ้มไว้
อ๋อ
อันเนี้ยหาสายไฟแหย่
แย่สองอันเหรอ
ใช่ ให้มันชนกัน
อ่า แล้วก็ใส่สายอันนี้ไม่ต้องเหรอ
อันนี้ไม่ต้องนะ อันนี้ไม่ต้องอันนี้ อันนี้ใส่ไว้
อันนี้อันนี้เราก็ใส่ไปก่อนได้ไหมอ่ะ
อันนี้ใส่ไว้
อ่า
อันนี้เราใส่ไฟแหย่
อ่าเต้ยลองเสียบเสียบให้เจ๊หนูหน่อยอ่ะสับเสียบไปเลยได้ไหม
ไม่ต้องหาสายไฟ
ผมไม่มีสายไฟ
ก็คือเอาสาย
แล้วแล้วเราไปเอาสายไฟอันยังไงอ่ะ
เอาสายไฟให้มันเป็นให้มันเป็นให้มันไฟมันชนกัน เวลามันขึ้นมันจะได้ตัดใช่ไหม
อ่า เฮ้ยมันต้องมันจะถึงจะขึ้นได้
อ๋อ
เพราะตัวนู้นมันยังไม่ได้ต่อไง
อ๋อ
แล้วกดขึ้นเลยปื๊ด
ก็อ๋อตัวมันต้องต่อตัวข้างหน้าก่อน ใช่ไหม
ใช่ เพราะตัวเนี้ยเราต้องเอาสายไฟแหย่ไปก่อน เพื่อให้ลิฟต์มันทำงาน
อืมอืม
ไม่งั้นมันไม่ทำงาน
โอเคเข้าใจ
พี่เต้เข้าใจความหมายใช่ไหมสายไฟสายไฟแบบไหนอ่ะ
เข้าใจอยู่ครับ สายไฟอะไรก็ได้อะให้เป็นสายไฟอ่ะ
ใส่ไม่ได้
ก็แค่เอาสายไฟปาดหัวออกซ้ายขวา
อ๋อ
แล้วก็
นี่
อ่า
ต่ออันนี้กับนู้น
แค่นี้จบ
อ๋อ
อันนี้ผมเข้าใจอยู่
อ่าโอเคแล้วก็
เข้าใจนะ
ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อพี่ต่ออย่างอื่นไว้เดี๋ยวผมต่อเดี๋ยวอันนี้ผมค่อยทำ
นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เนี่ย
เดี๋ยวแค่เติมน้ำมันก็ใช้ได้ใช่ไหม
เอากุญแจเบอร์สิบเก้ากับสิบเจ็ดมาสิบเจ็ดล็อกสิบเก้าไขให้มันแน่นก็จบแล้ว แล้วเติมน้ำมัน
อ่ะใจดี
ไอ้ประแจเลื่อนแล้วก็โต
อันนี้อันนี้คือคือตรงตรงน้องตรงตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เต้ยเข้าใจใช่ไหม
อันนี้คือ
ตัว limit
เออ
ตัว limit
มันมันมันต้องยกขึ้นก่อนไหมหรือว่าไง
ใช่แล้วยกขึ้นก่อน แล้วพอไอเนี่ย มัน
เราเติมน้ำมันปุ๊บเราเติมนี่ทำนี่เสร็จใช่ไหมเติมน้ำมันใส่แล้วทำนี่เสร็จแล้วก็ยกขึ้นได้เลย
มัน ใช่ ใช่ครับ
แล้วเขาเอาในเอาตัวเนี้ยไปไปใส่ตรงโน้น
ใช่ครับ ใส่ไว้ด้านใน
อ่ะแล้วไอ้ไอ้ท่อนขามันเนี่ยถอไอ้สีดำๆยาวๆอ่ะ
ข้างๆนี่ครับ
ไว้สอง
มันเป็นอุปกรณ์เสริมไว้ล็อก belt belt แบบแบบนี้ครับ เอาไว้ดึงรถ
อ๋อ เดี๋ยวพอมันเรายกสูงใช่ไหมเราทำไงนะเอาเอานี้
นี่ไงถอดน็อตตัวนี้ออกปุ๊บใส่ค่านี้มีไว้ประมาณนี้
อันนี้จะใส่ด้านข้าง
ใช่
เป็นตัวเสริม
อ่า ตัวไว้ดึงเกี่ยว belt อ่ะใส่ belt
อ่า เป็นตัวเสริมดึงเกี่ยว belt อ่ะเนี่ยมัน
อ๋อ
อ่า
จะมีตัวนี้มันจะมีตัวล็อก ไว้เอาตัวหัว
เนี่ยเอา belt เกี่ยวอย่างนี้เลย
ใช่อะก็เป็นตัวล็อกตรงนี้ไง
อ่า
belt เกี่ยว
เนี่ยถอดล็อกเกี่ยวมา แล้วก็แหย่ตามรูนี่
เราก็ถอดใส่
โอเคเข้าใจ แค่นี้เอง ไม่มีอะไร
อ่ะแล้วที่เหลือในรังมีอะไรอีกอ่ะ
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อ อันนี้ก็มีแค่สี่อันเหรอ
แล้วก็มีพุก
ไม่ไม่ไอ้ไอ้สีดำมีมีกี่อันอ่ะ
สี่ครับ
สี่อ๋อ มันมันความยาวมันนะสี่
ก็มีพุกสี่ตัว
อ๋อ อ๋อ โอเค
แต่มันไม่จำเป็นต้องยึดเพราะตัวมันหนักอยู่แล้ว
หลักๆก็คือโปรแกรมเราจะแค่แค่ตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ย
ใช่
ตรงเนี้ยแล้วก็
เวลาเอาลง เรากดขึ้นก่อนนิดนึงจืดแล้วก็หยุด แล้วก็กดพร้อมกันสองตัวถึงจะลง
อ่ะ ขอสาธิตอีกทีดิ
กดขึ้นไปเวลาลงนะแล้วกดกดขึ้นไป
เวลา อืม
จืดหยุด แล้วก็กดลงพร้อมกันสองตัว
อ๋อ กดปุ่มสองกันสองอันล่างพร้อมกัน
ใช่อันนี้จะเป็นตัวปลดล็อก อันนี้จะเป็นตัวลง
อืม อืมอืม
นะครับพอกดปุ่มล็อกตัวนี้จะตี
ไหนไหนไหนนะถ้าเรา ถ้าเรากดเมื่อกี้ใช่ไหม
ได้ตัวเนี้ยมันแค่ตีโดมัน
อ๋อ มันจะเด้งขึ้นอย่างนี้
ใช่เนี่ยนี่ก็ชนเนี่ย
แล้วรุ่นนี้เสียง่ายไหม
ฮะ
รุ่นนี้เสียง่ายไหม
ยังไม่เคยเจอเสียเลยครับ
ล่ะ เพราะมันเป็นระบบไฟฟ้าเรามองว่ามันน่าจะไอ้นี่
ใช่ ดีกว่าไอ้ตัวน้ำมันอ่ะไอ้ดีกว่าตัวลมดีกว่า
ไฮดรอลิกเหรอ อ๋อดีกว่าเหรอ เยอะเลยเหรอ
เยอะเลยครับ
อ๋อ
ก็ดูจากราคาน่าจะดีกว่า
เออราคามันแรงมาก แต่ว่ามันอยู่ที่มอเตอร์เราตัวเองด้วยนะ มอเตอร์ตัวเนี้ย
work ครับ
ฮะ
work
ผลิตมาดีใช่ไหม
ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ลงมาดิ
โอเค มันก็มีอ c เซสซอรี่ประมาณแค่นี้เนาะ
ใช่
เหลือแค่ไอ้ตัวนั้นแล้วก็ให้น้องมาต่อตรงนี้ แต่รอรอรอน้ำมันพรุ่งนี้เนาะ.